นะครับ หลายคนคงจะข้องใจนะครับ วันนี้มากับ คุณตาหวันนะครับ เป็นอาจารย์หวยพร้อมเลยนี่ เป็นอาจารย์หวยพร้อมเป็น สัปเหร่อพร้อม สูตรโบราณนะครับนี่ปกติให้เลขถูกแม่นเลยนี่
วันนี้ยังไม่ได้เลยงวดเมื่อกี้นะ
ฮะกวนเมื่อกี้
ไอ้ร่องนั่นน่ะ272เต็มเลยว่ะออกน่ะโอ้ยยังไงมันออกขัดเองชุดเมื่อกี้เนี่ย
เอาตะวัน
ครับ ไม่ใช่ชุดไอ้ช่องนั่น
มาถ่ายตรงนี้ออกก่อน
อ๋องวดเมื่อกี้มันเข้า272แต่ว่าไม่ได้ทำ
ทำก็ทำเห็นว่า272แต่ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อ
แต่ 73 73นี่ซื้อขึ้นไปตัวนี้
แต่ออก 72
เนี่ย
ออก72โอ้ย ออก272แต่ว่าไอ้ตัวตารางมันนั่น272เลย
272เลย
272
สูตรมาจากทางไหนอีก
ตะวัน
สูตรนั้นเก่านี่แหละแต่ว่างวดนี้ได้ บอกตรงได้เลย727 ไอ้ตัวช่องมันออก272นี่มันจะเป็น727เดี๋ยวนี้
งวดนี้นะ งวดนี้นะ
งวดนี้ 727แต่มันจะออกไม่ออกไม่รู้แต่ว่างวดมันออกมาแล้วเมื่อกี้ออกช่องนี้
วัน
โอ้เจ็ด
72 73ตัวเลยเต็มเลย
งวดนี้มันอะไร
งวดนี้ช่องมันออกที่727นี่มันจะเป็น727ไอ้งวดแล้วมามันจะเป็น272
เจ็ด งวดนี้727
งวดนี้727ว่าไอ้ตัวช่องมันออกอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ 727
โอ้ยยังหวะเนี่ยเอาออกทำไม
เอา
ปัดตัวนี้
ปัดอันนี้ออกดิ
เดี๋ยวทำแล้วมันลืมมันอยู่ในสมุดตัวนั้นไปยังไง
โอ้มันอยู่ในสมุด
มันอยู่ไม่ได้เอามาไม่รู้หรอก
เอาแต่สงสัยกลัวมันออกตัวเก่าเนาะงวดนี้
ยังว่า
กลัวออกตัวเดิมนะครับท่านผู้ชม
ออกตัวเก่า
อันนี้กระดูกนี่กระดูกนี่
โอ้ยซื้อตายนั่นแม่มามุกี้แม่ซื้อแต่2 3 7 7 3เนาะโอ้ย27มันหลุดตัวหนึ่งยังว่าบอกว่าเลขตัวนี้มันหลุด ตัวหนึ่งแต่ไหนมายังว่า ได้เด้ ไม่คิดว่ามันหลุดเคยเห็นแต่มันขึ้นเนาะ
ครับ
เคยเห็นแต่มันขึ้นงวดทุกที่มันขึ้นได้ มันจะขึ้นสมมติว่าเก่งได้27อย่างงี้มันจะออก37 73น่ะแต่งวดนี้มันลงรถไอ้จาก3มาเป็น 2ก็เลยซื้อได้73
ครับ
37โอ้ย อันนั้นเป็นพื้นที่ก่อนน่ะถูกไปได้ที่ไม่ถูกมันออกขึ้นเนาะ อันนี้มันออกลง
ออกลง
ตัวนี้ โอ้ทานอะไรยังนี่ มันจริงเลยดอกโอ้ยทานเลย ให้ตามีมาดูก่อนเลย
ขาด ทำไมมันคือผุแถมมันจะไหมนี่
โอ้เดี๋ยวให้ตามีมาดูก่อน
ตาแม่
เดี๋ยวเด้อ
ตาแม่
มาดูทานดูนี่โอ้ยเราหมุนได้แค่
เก็บออกเก็บออก ฐานมันมุ่นฐานมันมุ่น
เอาอะไรตักเอาถ้วยมาตักไปมันได้ถ้วยเดี๋ยวใหม่ก็ได้ดอกถ้วย
เอาถ้วยนี่ก็ได้
โอ้ยมันหมุนคุยไปรำเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ฐานมุ่นเดี๋ยวเผาไม่ไหม
เจ็บเลย
อันไหน
อันมันหมุน
บางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับบางคนอาจจะไม่เคยเห็น
อ๋อมัน เอามันว่าบาปมันหมดเด้อน้องแม่นก่อน
พอดีมาเจอตะวันพอดีนะครับเป็นอาจารย์นะครับเป็นอาจารย์สัปเหร่อด้วยนะครับเป็น อาจารย์สูตรเลขด้วยนะครับผมว่าเลขนี่แหละเลขมันจะออกหลังตาเลย25นี่
สองอ่านนี่
25
มันมีสองหางเนี่ยให้จำไม่ได้ไม่ได้เขียนไว้เนาะ
อืม
ไม่ได้จำไว้ไม่ได้จำไว้ไม่ได้จำดูมันต้องไป
โอ้แต่งวดนี้727โอ้ตา
บอกให้ดูมันจะออกไหมไปดูแต่ว่ามันเขียนไอ้ทองมันออกเมื่อกี้น่ะมัน
อืม
272เต็มๆเลย ให้คนดูแถวเลย272 3ตัวเลย
ไม่จานมัน
เจ้าของซื้อได้ 73เนาะ ก็นี่ดี อันไหนเขาไปเป็นอย่างเอามาใหม่ก็ได้ตัวจานนะเขาเจ้าตักเจอทีเดียวไว้โอ้สารเลย
โอ้โห
ผ่านมันมุ่น
โอ้ยฐานเลย
มันจะลำเลย
ฐานไม่ได้ซื้อหรอก เขาให้เทียม ไม่ได้ซื้อหรอกงวดนี้เพราะว่าเขาให้เจ้าภาพ
เบิ่งก่อนดิ
นี่แหละมันต้องเท
เอา
อย่าเทเลยนี่มันนี่ที่กลัวดิ
เทไปขึ้น
นี่เอาก้อนอย่างนี้ที่กลัวดิอย่าโดนเท
มัน ก้อนใหญ่อยู่นี่ ถ้าก้อนน้อยใหม่ๆนี่ตา
ไม่ยุแต่มันวาบวาบ มันหาย
อ๋อมันพูดไงมันไม่กล้ามันหายเร็ว
ตัวมันยังไม่ยังไม่ ทานมันวาบวาบแล้วก็มันน้อยเนาะ
เผาจักชั่วโมงนี่มันใหม่นี่ จักชั่วโมง
ถ้าว่าเร็วถ้าว่าเร็วก็
2
กราบ
ประมาณ 2 ชั่วโมง
ชั่วโมงครึ่ง
กราบเลยนี่
3 ชั่วโมง
อ๋อ
ถ้าเราได้เผาแต่วันนั้นไม่เกินหรอก2 ชั่วโมงกว่านี่ก็ได้เก็บเร็วแต่ว่าขั้นค่ำเลย
อ๋อ
สำคัญ5 โมงเว้ย4 โมงครึ่งยังไม่ได้ใส่เตาเลยนี่ที่
ให้เนี่ย ให้หมากให้เสา
อ๋อใช้เวลาเผาประมาณ2 ชั่วโมง
นั่นแหละ
กว่า
ตอนนั้นแหละ2 ชั่วโมงกว่าๆนั่นแหละ
เฮ้ย
อะไร
เอามายัง
เอาไปรวด
อะไร
แหละมันจะได้ลุก
นี่เถาจะสิมันก็เผาใหม่หมดละ
มันจะได้ลุก
เอออันนั้นแหละมันลุกดี
ไม่ ถึงบ่นี่
มันลุกมันลุกดีแล้วมันลุกแล้วมันทานมันนี้
เนี่ยว่า
นี่เออนั่นแหละ
ไม่ได้ไหม เมื่อเราทั้งหลังแกดูแก
ใช่ให้จับ
เอาไอ้ได้ถุงหลัง
เอาตัวเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ
นี่จะก้อนใหญ่ๆ
ตัวเลขนะครับ
เอาถุงข้างหลังมันก้อนใหญ่ๆดู
ทิม นี่ก่อนใหญ่เลย
โอ้
เขาไปปิ้งปลาตัวนี้
จะเอาได้บ่นี่ตะวัน
ไหน
เอาได้มันก็ไม่เหมือนหลายเนี่ย
ได้นี่เอามา ไอ้ก้อนใหญ่ๆเอามา
เอาเลือกก้อนใหญ่ๆนะครับ
ขึ้นชื่อว่าท่าน
ก้อนเล็กมันหมดเร็วเดี๋ยวมันต้องได้เติมเนาะ
เติม
ได้เติมนั่นก็คือ
ใส่ของตัวคน
แบบนี้เอาไหมตามไป
กาบเหนียวเด้อเหนียวน้ำดอกกาบมันเอากินโลด
เบา พอทานแม่ทาน
นั่นแหละ นี่แหละก็ยังว่ามันมีอันใหญ่ให้เทออก
นี่แหละ อันนี้ค่ะเทใส่ขึ้นมาเทใส่ให้นี่มือเลย
จับได้อย่างนี้แหละดีแล้วเอา
พอทานแม่ทาน
พอทานไม่ทานนี่แหละ ไม่ได้ก็อย่าว่าเนี่ยลูกค้ากัน
ไม่
พ่อเลย ลูกค้าเลยที่ไม่เอา
ไม่ว่าด้วยนี่
ไม่ว่าไม่ไรเอาโลดเป็นที่เราไอ้ไม่ ทิ้งเชื้อโรคมันนั่น เรามันนั่นได้หมดเลย
นี่ว่าร้านแม่ทานนี่ก็ว่า
พ่อทานแม่ทาน มาเอามาเรียบร้อยเลย
เขาไม่รับเลยซีมาได้ทำ
เอามาเรียบร้อยเลย
PIOD
ต้องห่วงขอให้เกือบเต็มก่อน
อืม ทำไมต้องใส่เกลือ
โอ้แน่นอน สูตรนี้แน่นอน
ศาสตร์ดี
ลงไปใส่ ทำให้กระดูกมันขาว
กี่นาทีแล้วในคลิปนี่
อ๋อ
ให้กระดูกมันขาวสะอาดเออ
ทำให้กระดูกมันขาว เอามาเทคนิคการใส่เกลือด้วยนะครับบางคนไม่เคยเห็นนะครับไม่เคยเห็นนี่
ปิ้ง
บ้าน
แค่ได้ย่างฝาใหม่
ปลาเองนี่แหละ จะได้ไว้
ทำให้ไหมเร็วน้ำนี้
เน้น
ทำให้ใหม่ไว้ดี
จะเพิ่งสาด
อ๋อ
ไม่เร็ว
ไปเก็บก่อน
ทำให้ไหมเร็วไหมเร็วนะครับ
ความเร็วของมันเหมือนกับปิ่งฝาแหละถูกเกลือมันผ่านราดเลย
ใส่เกลือไม่ได้
เนี่ยนะครับ
ใส่
อนิจจังอนิจจานะครับ สังขารไม่เที่ยงนะครับ
อีกไม่ขาด อีกไม่ขาด
เน้นท่านก่อนหน่อย
ใส่เกลือไปพอ มีสับเปลือน้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้เขาบอกให้บุญเอาฐานพกใหญ่เหมือนเกลือ บนทองอยู่แล้ว ที่บนทองอยู่หลายๆหนักๆโอ้โหเนาะ
ไม่ยาก ของตะเปลี่ยนนั่น
โอ้เนาะ
ของตะเปลี่ยนนั่นอ่านอนไหม
ปากด้วย
โอ้
โอ้
กลัวเลย ง่ายเลย
หาก้อนใหญ่ๆหาก้อนใหญ่ๆ
โอ้นี่ กลัว
ไม่ยัง
นี่พอฐานแม่
ใส่หลายๆเลยใส่ทั้งนี้หลายๆนี่ บนเขานี่
ไม่โกบ้านนี่ไม่โกบ้านเล่น
ไม่พาเลทด้วย
ไม่โซบ้านไม่
ไม่อะไรอันนี้เนาะ
ไม่อยู่ฮิ
โซบ้าน
ไม่เบิ่งล่ะ
ไม่โซ ไม่โซบ้าน
เดี๋ยวไม่อยาก
ไม่อะไรเนาะอันนี้เนาะ
ไม่พาเลทด้วยนี่
ไม่อยู่นี่
อย่าเอาบ่เอา
เอาใหม่นี่
ไม่เอาอย่าเอาอย่าเอา
ไม่พาเลท ไม่เลทตัวนี้
โอ้
นี่จะฟังสับปะลือเถอะสับปะลือเป็นคน
อันก่อนนี่ดี
ต่อไปก็เครื่องเส้น ต้องมีการเส้นนะครับ
แต่ผมก็ช่วยไอ้
หลายคน
ทำฐานเม็ดอะไรให้
นี่ไม่เคยเห็นได้นี่ ใช่ไหมต้า หลายคนไม่รู้ได้ว่าเขาทำแบบนี้
โอ้ไม่รู้แล้ว
บ้านนี้กับบ้านอื่นมันไม่คือกัน
มันต้องมี ไม่ได้ เป็นไหว
ไม่มีกระเพราใหม่ๆหรอก
อ๋อไม่มีเพราะไม่ไหม
โอ้ไม่บอก
ไอ้ต้องบอกเจ้าที่ก่อนว่าเขา บอกชื่อบอกอะไรว่าจะเผาวันนี้ ไม่บอกอะคือเผาใหม่ๆแล้วแม่ทำไม่เป็นใจ
อ๋อทำให้เส้นในเผาใหม่ๆเคยมีตาทำให้เส้น ตรงเส้นทุกรอบเนี่ย
โอ้เซ็นทุกรอบเลยไม่เคยว่าไม่เซ็นไม่เซ็นไม่ได้
ไม่เซ็นไม่ได้
สถานที่ไม่ต้องเซ็นแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าฐาน
ผิดผี
ไม่เซ็นไม่ได้ ต้องเซ่นไหว้
ต่อไปจะเป็นการเส้นไหว้นะครับ เส้นไหว้เชิงตะกอนมาเขาเรียกเชิงตะกอนเมรุ
เอาลูกชิ้นกินไหน
ใส่ในผ้าเลย นี่ว่าจับว่าปวดแล้วมันขาดมากเลย มันของตั้ง ได้ ขอให้หลังเข้ามาตรงนี้
เส้นนะครับ ตอนนี้มีการเส้นนะครับ เส้นเชิงตะกอนนะครับ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ไม่เคยเห็น ต้องมีการเส้นไหว้นะครับ
ก่อนทำการเผาทุกครั้ง
ก่อนทำก่อนเผานะครับ
เหมือนกับการขออนุญาตเขา
ขออนุญาต
แม่นไหมตะวัน ขออนุญาตเขาแม่น
ขออนุญาตโยมขอทำไง
ขอก็ไม่ได้แล้ว
ขออนุญาต
เพราะมีคนอยู่หลายแล้วเนาะ
นั่น
ลืมอะไรอีก
มีแต่
6 7
ที่สถานอยากแล้ว
8 9
ธรณีอยากแล้ว
6 8 9 7 2.
มองเห็นเสมอ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ